และนี่คือ สี่ เหตุผลที่ทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรเซ็นรูเบนเนเวสเข้ามาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวนี้ ก็สำหรับตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเราครับกำลังที่จะลงตลาดก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะได้ใครเข้ามาเสริมทีมไหม โดยวันนี้นะครับผมทำการนำเสนอชื่อนะฮะนักเตะคนหนึ่ง ที่มีข่าวว่าแมนยูสนใจนะครับตั้งแต่ในช่วงท้ายตลาดรอบที่แล้วนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้น นั่นคือรูเบนเนเวส กองกลางชาวโปรตุเกสของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับ โดยคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูนะฮะสี่จุดเด่นของเขากันว่าทำไมเขาจึงเป็นนักเตะที่สมควรเซ็นเข้ามาร่วมทีม ในตลาดหน้าหนาวนี่เลยนะ ข้อแรกไม่ต้องปรับตัวกับบอลอังกฤษ บอกเลยว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะบางคนเก่งแต่ในลีกที่ตัวเองเล่นมา แต่พอย้ายมาเล่นในอังกฤษ ปรับตัวไม่ได้เลยก็มี จนกลายเป็นซื้อมาแล้วพัง ต้องย้ายหนีไปเป็นดีลที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ แต่สำหรับเนเวสคนนี้เล่นในอังกฤษมาแล้วเกือบ ห้า ปีครับ เพราะฉะนั้นนะฮะไม่ต้องปรับตัวอะไรอีกแล้ว มาปุ๊บเล่นได้ทันทีกับสไตล์บอลอังกฤษ ข้อที่ สอง วางบอลยาวจากแนวลึกได้ดี สไตล์ของเนเวสคือ Deep Lying Playmaker นะครับ เป็นอันที่ทราบกันดีนะครับว่า เรากำลังจะเสียพอป็อกบาไปในซัมเมอร์ที่จะมาถึงนี้ครับแบบฟรีๆทำให้เราต้องหาแดนกลางสไตล์แบบนี้ครับ ซึ่งในรายของเนเวสเนี่ยถือว่าตอบโจทย์อย่างมาก แถมยังเล่นเกมรับได้ดีกว่าพอป็อกบาอีกต่างหาก เรียกได้ว่าได้มาเนี่ยมีแต่คุ้มกับคุ้ม ถ้าเขาได้มีการโชว์การวางบอลสวยๆนะครับ นักเตะของทีมเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ด เมสันกรีนวูดจะมีโอกาสใช้ความเด่นของตัวเองครับ เรื่องของความเร็ว ในการเอาชนะลายกองหลังคู่แข่ง โดยที่ไม่ต้องไปรอบอลวางยาวจากลินเดเลิฟเพียงแค่คนเดียวอย่างแน่นอนอีกต่อไป ข้อที่ สาม มีอาวุธเด็ดเรื่องการยิงไกลที่เฉียบคม ถ้าพูดถึงเรื่องการยิงไกลแล้วล่ะก็ รูเบนเนเวสคนนี้ไม่เป็นสองรองใครในลีกแน่ๆเลยนะครับ ซึ่งเขาเป็นคนที่วางเท้ายิงประตูได้อย่างหนักหน่วง ยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้ง ลูกนี่พุ่งอย่างกับศรธนู โอ้โห คนโปรตุเกสเนี่ยเขาชอบยิงไกล ยิงฟรีคิกกันจริงๆ ถ้าได้มานะครับ เราจะมีปืนใหญ่คอยส่องแถวสองเพิ่มอีกคนหนึ่งแน่ๆ ไม่ต้องไปรอสกอตแม็กโทมิเน่หรือแม้กระทั่งเฟสที่นานๆทีจะยิงสักที แล้วข้อที่ สี่ ข้อสุดท้ายมีความดุดันและเล่นเกมรับได้ จริงอยู่ว่ารูเบนเนเวสอาจจะไม่ใช่กองกลางตัวรับแบบธรรมชาตินะครับ แต่เขาคนนี้มีความดุดันเป็นอย่างมาก ทั้งการเข้าสกัดเสียบสไลด์ การตัดเกม ตัดเป็นตัดฟาวเป็นฟาว และอ่านเกมคู่แข่งได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ทำให้แดนกลางของเราเนี่ยจะมีสาย hard man นะฮะ สไตล์แบบว่าดุดัน คุณชอบสไตล์แบบนี้ใช่ไหม แบบรอยคีนเนี่ย แค่หน้าแกก็กินไปขาดแล้วครับ <laughs> ซึ่งเราไม่ได้มีสไตล์แบบนี้มานานแล้วนะครับ โดยสถิติในปีนี้นะครับมันชี้ชัดว่าแกเป็นสายบวกจริงๆ ลงสนามไปทั้งสิ้น สิบแปด นัด โดนไปแล้วทั้งหมดนะครับ เจ็ดใบเหลือง นี่แหละที่เราตามหาที่เราต้องการ ไม่ใช่ไปติ๋มๆนะครับ โอ้โห โดนอะไรก็ก้มหน้าก้มตานะฮะ กลัวเขาไปหมด เราต้องการนักเตะมี passion แล้วก็มีความดุดันแบบนี้ในแดนกลาง นอกจาก สี่ จุดเด่นของรูเบนเนเวสนะครับ ยังมีบางอย่างที่หลายคนยังไม่ทราบอีกนะฮะว่าเขามีเอเย่นคนเดียวกันกับคริสเตียโนโรนัลโดของเรานะครับ นั่นคือฮอเก้เมนเดสนั่นเอง เรียกได้ว่าถ้าเกิดดีลนี้มานะครับ โทรกริ้งเดียว น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะ แถมค่าเหนื่อยที่รูเบนเนเวสครับ รับอยู่กับวูฟแฮมตันเพียงแค่ ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น แต่เรื่องของค่าตัวอาจจำเป็นที่ต้องจ่ายแพงหน่อยนะ ยิ่งในเดือนมกราคมนี้ด้วยนะครับ เขามีสัญญากับวูฟแฮมตันครับจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นู่นเลย ราคาค่าตัวนะครับถูกตั้งมาอยู่ที่ราวๆ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านปอนด์สำหรับแดนกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้ แต่ถือว่าคุ้มนะ connection โปรตุเกสด้วยนะครับ ใช้งานได้ยาวๆ แล้วทุกคนล่ะครับ ชื่นชอบรูเบนเนเวสไหม หลังจากที่ทีมเรานะครับพลาดโอกาสในการได้ตัวไปในช่วงท้ายซัมเมอร์ที่แล้ว ไอ้ผมนี่ก็นึกว่าจะมานะ ไม่มา หรือว่าชื่นชอบนักเตะคนไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ด้านล่างเหมือนเดิม